โอ้ โอ้ ทำนะ ตู้เยอะ โอ้โห ตัวแม่มีแต่ตัวแม่กิโลโดนนี่ มีสามสี่ตัวตัวแม่เบิด เอาน้ำไหล เป็นลูกมาเดี๋ยวเป็นหักไว้ละ เดี๋ยวให้เป็นเธอก็เท่าไว้เลย ให้ท่านไฟ แต่งของตัววางให้เป็นห้องห้อง ติดมือไม่ทำมือไม่ได้ เมื่อนอนกับแม่นี่ปะ ผมน่ะตื่น เฮ็ดลิ้นจือ มันดูแต่ห้อง แต่เราเขาไม่ออกก็ อ๋อ คุณใส่ห้องมันก็ได้ติด เป็นอะไร พูดเบิ่งสินะมันสิดับ โอ้ยถ้าห้ามมาเนาะ กูก็สิติดบ่ ติดนะ มันกำลังออกมานี่นะ เฮ็ดหัวเงาบ่บาด <laughs> เฮ็ดแนวดับได้ติ เออมันก็บ่ได้มีโหมีห่ำมีจ้าหาเป็นดิ เนี่ย ให้ปูไว้ก็ เอาเบิดอิดกินแล้ว นะ หาเอาแต่ดอกมันนะตุ ดีตับฮะ ดีคนเป็นโรคตับโรคปอดฮะ ใส่นอนก็นอนแตกหนีเพิ่นว่าเท่ากับบ่จักดอก เขาบอกแล้วจี้ไว้บาดนี่เฮ้ย ปูไว้เป็นดงอยู่พุ่นบ่มี อึดละ แม่นบ่ยานอนนาย บอก เขาบอกมันจะคือแมงหมานี่ โอ้แล้วก็เห็นในท่าหูท่าลงห้องค่ะ ไปเบิ่งยากสามที่ประตูปะ ฉันเห็นจักละมีแค่ก็ได้เนาะ มันบ่จักละบ่มี แม่นบ่ละเนี่ย อยู่มันสลานบ่ละเนี่ย คือหมอน้อยเด้ กันขุดเบิ่งหาอันเป็นโหใหญ่ละแม่นแล้ว กันเป็นห้ามาพลอยๆนั่นล่ะ มันตัวน้อย ใบใหญ่เป็นคน นาๆไปทางขุดก่อน เราเมื่อปู่ใช่กับก่อน
ต้นหยัง
ต้นยุงนา
ต้น
ต้นพะยุงนี่เบมัน เมื่อปู่ก็ใหญ่อยู่ได้ค่ะ มันมีแต่ยาโค่น เบมัน หลายได้ในดอนนี่แต่กี่แห้งขนาด กกมันเพิ่นก้นไปไข่ไว้แล้ว น้องก็ได้ เฮ็ดเปิกแดงเบิกอ่อยไผ่ มีคลิปหนึ่งได้เพิ่นบอกอยู่ได้ อ่อยก็คักขนาดอ่อยเทละแผ่นอันนี้เลยกัน เฮ็ดฮักอันนี้ เพิ่งหนึ่งก็ได้อ่อยบาทหนึ่ง กันได้เป็นเป่านี่โอ้ยได้หลายเดือน ปีมันแตกแต่เดือนสี่เดือนห้าค่ะ สารบาทอะไรกันนี่ เนาะ คือมัน กกยานมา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 กกยาน ไปเบิ่งหากกยานก็เด้อ บ้านเฮาเอิ้นหากยานได้
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปเฮ็ดอันขี้มินป่น ไปนึ่งใส่ขี้มินหอม หากยาน
เฮ็ดเครื่องหอม
ก็ หอม ผ่านไปกับขี้มินต่ำโอ้ย มาเบิ่งพวกกระบูนนี่ จักบ้านอื่นที่สิว่าจังใด นี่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  ต้นกระบูนนี่
อันใดล่ะ
นี่
ดมเบิ่งนำเป็นใด
หะมันพุ่น ให้เบิ่งให้เบิ่งยามองกาลิงแหละพอ
คือกันเลยบ่
อืม ไปโคกหาแต่อันนี้แหละมาดมแต่ก็หาอะไรน้อยได้
เบิ่ง
เมื่อตุ่มกินได้
ต้มดีหยัง
จักขะวันตุ่ม เนี่ยหอมเฮง เพิ่งต้นตูมจังเนาะ ตูมตังวะตูมจังวะ
ตุ้มจัง
ได้ยินนั่นมอ นั่นดอกเว้าตัวเองก็บ่จักดอก มันสีใบมันจะคือใบมักพักสั่งเพิ่นเอง ตูมจังตูมตัง หากินน้ำสิล้างปากก่อน คือก็ใช่ก็ดีเลย จ่าไปด้วยละ ถ้ามันเต็มอยู่เลยนะ
ต้นหยังแม่
เป็นรากสามสิบ เรียกของที่บ้านเพิ่นนี่ละเบิดเท่านี้นี่ละเบิดแผ่นดินเลย สิตายอยู่ละนี่นะน่ะคือ ห้ามันเต็มอยู่นี่ท่านคุดฮะ ยิ่งหลาย ป่านี่ป่าใหญ่เลยเขาสิหูลายพวก น่ะคือว่าไงมัน มันชุกให้เยอะมาก มันมีว่าบ่อึดบานเพิ่น บ่มีบ่พอแมงมาน่ะคือสิมี ลาสามสิบ กับที่สาม ไหลแห้งยังมาแต่ข้างหน้าเท่าก่อนค่ะ ได้ใส่หาวิ่งหาบู